อันว่ากำปั๋นปอนปี๋ใหม่ตี้เป๋นเมืองแต๊ๆนะครับไผมีเทปก็อัดเทปไว้หรือว่ามีเครื่องที่สามารถนั้นบันทึกเสียงไว้ได้นะอันนี้จะเป็นกำที่เปิ้นตั้งใจเอามาให้ท่านผู้ฟังโดยตรงในวันนี้นะกำปั๋นปอนที่เป็นเมืองแต๊ๆนะแล้วก็ความหมายนี่ต่างๆนี่ก็ออกเสียงจะได้นี่เปิ้นมีท่วงทำนองก็ตั้งอกตั้งใจฟังหน่อยเน้อเอาพร้อมหรือยัง <laughs> เออ
เอากำปั๋นปอนแหละครับ
เออกำปั๋นปอน
ครับอันนี้ก็เป็นกำปั๋นปอนที่ว่าผมก็เรียบเรียงขึ้นมาสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ว่าเปิ้นจำอะหยังได้บ่นักเนาะอ่าถ้าหากใครสนใจก็จะอัดไว้หรือจะจะมาเอาก็ได้นะครับนะที่อาจารย์พาณิชย์นะครับผมจะให้เปิ้นไว้ถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับอ่าที่เบอร์ของอาจารย์พาณิชย์นะครับเอวังหนตุดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีอติกันโตปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดหลอดเถิงสู่เจ้าตั้งหลายบ่ละเสียยังหีดบ่ลีดจากกองธรรมอันใดกะตามมาแต่ก่อนบ่ผ่อนเสียยังศรัทธาจึงได้น้อมนำมายังน้ำสุคันธาโตตะกะและวัตถุตานทั้งหลายเพื่อจักมาขอสุมาลาลดโตดบัดนี้ผู้คาก็โคดอโหสิกรรมแม่นว่าเจ้าได้ขึ้นติดต่ำได้ย่ำติดสูงได้ข้ามหัวกายบ่าข้ามตากายวังสู่เจ้าตั้งหลายก็หู้ว่าเป็นโตดบัดนี้ผู้ข้าก็ขอลาลดปลดโตดก็โพดฮือเป็นอโหสิกรรมบ่ฮือเป็นนิวรธรรมกรรมห้ามหนทางไปสู่เมืองฟ้ามหานกะละเนลปานนั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปไปนาฮือสู่เจ้าตั้งหลายได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นยืนยาวลอยสาวขอบเขาวาสาหิก็ขอฮือปันมาหาก็ขอฮือปันใดมีเงินทองของใจสมดังกำมักกำผาธนาจุเงี่ยงจุประการนั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีหลีสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวันตลายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตตาโลธัมมาวัฏันติอายุปโนสุขังพลังนิพพานังปะละมังสุขัง
ครับครับ สาธุ
สาธุ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือเป็นการตอบรับนะเวลาได้รับปอนครับท่านผู้ฟังที่สนใจนะก็ผมก็จะบันทึกเสียงเอาถ่ายทอดไว้นะส่วนไผที่อยู่ในไลน์เนี่ยผมจะพยายามนะผมจะเอาส่งให้อาจารย์สุศักดิ์เป็กทองก่อนนะว่าเสียงที่ที่ว่าเนี่ยผมจะเอาไปตัดต่อเป็นกำปั๋นปอนนะเพื่อให้ลูกให้หลานสืบต่อไผที่อันบอดจ้างก็ฝึกไว้ก่อนนะก่อนจะถึงวันที่สิบห้าเนาะ
ครับ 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 สิบห้าครับ
ฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่ที่